นานมาแล้วยังมีครอบครัวหนึ่ง แม่ทำกับข้าวส่งให้ลูกกินที่นาทุกๆเช้า โดยลูกนั้นมีชื่อว่าทอง เช่นกันเหมือนทุกเช้า แม่เข้าครัวมาทำกับข้าวแต่เช้า เพื่อส่งให้ลูกกินที่นา และทองก็ออกไปทำนาแต่เช้า แต่ในวันนี้นั้นเป็นวันพระใหญ่ แม่จึงทำแกงพะแนงเพื่อไปถวายพระ จากนั้นแม่จึงเตรียมกล่องข้าวให้ลูก และจึงเตรียมแกงไปถวายพระ หลังจากนั้นแม่จึงออกไปวัดก่อน ทองนั้นก็ทำงานไปพลางมองหาแม่ตนไป เพราะสายแล้วแม่ยังไม่เอาข้าวมาให้ ทองจึงเริ่มหงุดหงิดและโมโห ความหิวและความโมโห ทำให้ทองด่าทอแม่ในใจตลอดเวลา แม่นั้นรีบเดิน เพราะกลัวลูกจะรอนาน และแม่ทองได้เดินมาถึงวัด หลังจากนำแกงไปถวายพระเสร็จ จึงจะนำปิ่นโตไปเก็บและนำข้าวไปส่งลูก ไอ้ทองก็ยังทำงานต่อไป แต่ก็พลางมองหาแม่ของตนตลอดเวลา จนเมื่อแม่ของตนนั้นมาถึง ทองจึงขึ้นมารอแม่ที่เสื่อ
แม่คือมาช้าแท้ ข้อยทำงานอยู่ตั้งนานเนี่ย กับข้าวก็นิดเดียวโอ้
ทองจึงบ่นว่าแม่สารพัด แม่จึงทำได้แต่ขอโทษ
แม่ขอโทษหลายๆด้วยลูก มาซ่าเนี่ย
แต่ทองไม่ฟังคำขอโทษจากแม่ ทองนั้นใช้จอบขุดดินทุบแม่ไปหลายครั้ง โดยไม่ฟังเสียงร้องของแม่ เมื่อเสียงแม่เงียบลง ทองจึงรีบเข้าไปหยิบกล่องข้าว มากินข้างร่างแม่ที่นอนแน่นิ่ง เมื่อทองกินอิ่ม จึงเริ่มได้สติ เมื่อมองไปเห็นแม่ที่นอนแน่นิ่ง จึงเขย่าตัวแม่ให้ตื่นขึ้นมา แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่ทองหวัง แม่ของทองนั้นตายไปแล้ว ทองได้แต่กล่าวโทษกล่องข้าวน้อย ที่ทำให้ตนโมโหเพราะกล่องนั้นดูเหมือนเล็ก แต่จริงๆแล้วแม่นั้นใส่ข้าวมาให้ทองกินอิ่มเสมอ คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้ เราเป็นลูกควรจะมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ไม่ควรทำอะไรวู่วามเอาแต่ใจตนเอง ไม่เช่นนั้นจะได้รับความเดือดร้อนเหมือนกับนิทานเรื่องนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ